รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่ 3 กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ซึ่งเป็นผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้มีการศึกษาความเป็นไปได้แล้วก็ได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ลงสู่ชุมชนนะครับนอกจากจะสร้างงานสร้างเงินแล้ววัสดุที่เหลือใช้จากการผลิตนั้นยังสามารถนำไปแปรรูปได้อีกด้วยตอนนี้หลายคนคงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นั้นมีกรรมวิธีอย่างไรเราไปติดตามกันได้ในช่วงนี้ครับ
ช่วงสายฮิต
คุณผู้ชมคะวันนี้เราลงพื้นที่มาที่จังหวัดยะลานะคะ แล้วมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ เพื่อจะมาดูการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์และการสร้างผลิตภัณฑ์จากวัสดุที่เกิดจากการผลิตของอาจารย์เฉลิมยศกันค่ะ
ด้วยบทบาทเป็นมหาวิทยาลัยหลักในพื้นที่จังหวัดยะลา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จึงเป็นหน่วยงานหลักในการให้บริการวิชาการในพื้นที่ ให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหาของชุมชนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากงานวิจัยของอาจารย์ในสถาบัน หลังจากได้รับมอบหมายให้ไปศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์อย่างง่าย เพื่อให้สามารถทำไว้ใช้เองในครัวเรือน รองศาสตราจารย์เฉลิมยศอุทยารัตน์ก็ได้ศึกษาและทดลองทำในห้องทดลองของมหาวิทยาลัยมาตั้งแต่ปี 2551 โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น จากผลการศึกษาก็พบว่ามีวิธีง่ายๆที่สามารถผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สกัดเย็นใช้เองได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพง ซึ่งนอกจากจะได้น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์แล้ว ครีมจากการหมักน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ยังสามารถนำมาทำผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าได้หลายชนิดด้วย น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สกัดเย็นคือ การนำกะทิที่คั้นแล้ว ผสมกับน้ำต้มสุกในอัตราส่วน 1:1 ปิดภาชนะตั้งทิ้งไว้ เพื่อให้เกิดการแยกชั้นระหว่างกะทิและน้ำชัดเจน ตักครีมชั้นบนออก ระวังอย่าให้ครีมและน้ำผสมกัน ทิ้งให้น้ำมันจับตัว ตักเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำมัน กรองอีกทีด้วยผ้าขาว จะได้น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สกัดเย็น หลังจากได้ไปที่มหาวิทยาลัย แล้วรู้จักกับอาจารย์เฉลิมยศ และได้เข้าไปรับการอบรมการทำน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สกัดเย็นกับอาจารย์ จนสามารถทำเองได้ ทำให้อรชรทองบุญนำเทคนิคที่ได้มาผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ใช้เอง ส่งให้เพื่อนทดลองใช้ ปัจจุบันทำจำหน่ายเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
หลังจากที่ได้รับอบรมเทคนิคนะคะการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเรียบร้อยแล้วนะคะชาวบ้านท่านหนึ่งค่ะก็ได้นำมาใช้จริงปรับใช้ในครัวเรือนนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับหนึ่งในสมาชิกท่านนั้นค่ะ มีหลายสูตรเลยแล้วตัวของพี่อรชรเองที่นำความรู้ที่ได้มาแปรรูปจริงๆแล้วก็ทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็พี่ก็ทำ แค่ น้ำมัน แล้วก็สครับ
ค่ะ
น้ำมันตัวนี้
น้ำมันก็คือแบบนี้
ค่ะ แล้วก็ไว้สำหรับทาผิว
ค่ะ
แล้วก็เราแต่งเติมกลิ่นนี่ก็กลิ่นดอกโมก
อ๋อเราได้ความรู้เรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็มาเติมเรื่องของสีสันลงไป
สีสันค่ะ
มีกลิ่นลงไป
แล้วก็ทำสครับนี่แหละค่ะ
สครับก็สำหรับขัดผิว
ขัดผิว
จากมะพร้าว คิดวางจำหน่ายไหมคะหรือว่าได้วางจำหน่ายไปบ้างหรือยังคะ
วางจำหน่ายแล้วค่ะส่วนมากกับเพื่อนคนสนิทอะไรพวกนี้ก็ขายได้เยอะอยู่
ค่ะ ค่ะ แล้วคนอื่นๆเขาแบบเห็นประโยชน์ไหมคะหรือว่าเขาสงสัยไหมแล้วจะดีจริงไหมผลิตภัณฑ์ที่เราทำ
ตอนแรกเขาก็ไปลองก่อนตอนนี้นะ ขายเฉพาะในชุดเพื่อนเนี่ยนะขายดีมากเลยเพราะว่าเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 4-5 พันเนี่ยตอนนี้ได้เดือนที่แล้วนะคิดว่าน่าจะทำอาชีพเสริมได้ที่คนที่เขาลองไปกินดูแล้วนั้นเขาบอกว่าดีไง
ค่ะ
ส่วนมากก็ชุดนั้นแหละก็จะมาสั่งต่ออีกลูกค้าใหม่ๆก็ไม่ได้ออกหาลูกค้าใหม่นอกจากว่าในตลาดเขามาถามเขาจะมาถามว่านี่คืออะไรพี่จะต้องบอกว่านี่คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคอยอธิบายเพราะคนส่วนมากนั้นจะไม่รู้จะรู้เฉพาะหน่วยงานใหญ่ๆหน่วยงานหลักๆแต่ว่าชาวบ้านนี้จะไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่ก็เลยคอยจะช่วงนี้คอยจะอธิบายเขาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็ลองกินถึงเขาจะรู้
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่จินตปาตีซึ่งเข้ารับการอบรมเช่นกันก็นำมาปรับปรุงสูตรเพื่อสร้างความแตกต่างเป็นน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์กลิ่นดอกไม้และไม้หอมโบราณเป็นสครับขัดผิวที่ทำจากครีมหมัก
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของสมาชิกที่เข้ารับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะพี่บาสคะหลังจากที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากอาจารย์แล้วค่ะได้นำความรู้ที่ได้มาแตกยอดเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ตอนนี้ที่ทำนะคะก็มีน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
จากที่อบรมมาก็เป็นน้ำมันมะพร้าวที่แบบไม่มีกลิ่นเป็นบริสุทธิ์ 100%
ค่ะ
แล้วก็ใส่กลิ่นเข้าไป โดยลักษณะพิเศษของที่ทำก็คือเราจะใส่กลิ่นของเราได้ไม้ป่ามานะคะเราก็เอามาแช่ในน้ำมันแล้วก็ทำเป็นกลิ่นไม้ป่าอีกอันนึงเป็นของดอกไม้ป่าตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลิ่นดอกไม้ป่า
ที่เรานำความรู้ค่ะเรื่องของกลิ่นต่างๆหรือว่าเรื่องของสมุนไพรเข้ามารวมผสมอยู่ด้วยนี่คือได้เดิมมีความรู้อยู่แล้วหรือว่ายังไงคะ
ค่ะ เป็นลักษณะของภูมิปัญญาที่เราดูจากพ่อแม่เรามาดูจากที่เราศึกษาข้อมูลบ้างอ่านหนังสือบ้างหรือจากที่ชาวบ้านเขาใช้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเรามาลองใช้กับน้ำมันมะพร้าวของเราดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ได้ผลอย่างที่เป็นสีเหลืองทองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 แต่ว่านอกจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมันมะพร้าวแล้วยังสกัดเป็นอย่างอื่นด้วยนำส่วนที่เหลือจากการผลิตน้ำมัน
ใช่ค่ะ
มาทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นด้วยนี่คืออะไรคะ
คือสครับค่ะคือสครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวมาร์กหน้า
ค่ะ ในสครับคือ
สครับ คือตัวนี้พี่ทำเป็น3สูตรสูตรที่อบรมมากับอาจารย์ก็คือสูตรนี้ค่ะ
ค่ะ นี่คือสูตรดั้งเดิมที่อบรมมาจากอาจารย์
ค่ะสูตรดั้งเดิมอบรมมาจากอาจารย์
ค่ะ
ค่ะก็คืออาจารย์จะใส่ตัวสครับที่เหลือเนี่ยค่ะในขวดเนี้ยแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปเราก็ทำตามอาจารย์ด้วยจากนั้นเราก็เอามาดัดแปลงก็กลายเป็นสูตรที่2คือเราใส่น้ำผึ้งใส่ข้าวโอ๊ตเข้าใส่ข้าวกล้องเข้าไปก็กลายเป็นสูตรที่2ของเรา
ค่ะ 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 แต่มีมัดด้วย
ใช่ค่ะ
ไอที่มัดหน้าคือ
คือตัวนี้
นี่ ค่ะ
คือตัวมาร์กหน้า
ค่ะ
ตัวมาร์กหน้านี่เราก็ใช้ base เดิมที่เราเรียนมากับอาจารย์ก็ คือล่าสุดนี้มีงาน ราชภัฏวิชาการ
ค่ะ
นะคะก็อาจารย์ก็ให้ดูผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ก็คืออาจารย์ทำตัวนวดหน้าก็จะใช้กะทินะคะแล้วก็ใส่ผงถ่านเข้าไปเราก็เอามาทำตามอาจารย์พอเรามาทำตามอาจารย์เอ๊ะเราของอาจารย์เป็นแค่ตัวนวดตัวขัดเอ๊ะถ้าเราทำเป็นตัวมาร์กมันน่าจะดีขึ้นแล้วเราก็เลยเอามาทดลองแล้วเราก็ใช้สมุนไพรใช้ว่านต่างๆใส่เข้าไปในตัวนี้นะคะก็เลยกลายเป็นตัวมาร์กอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ หลังจากเข้ารับการอบรมแล้วค่ะทางอาจารย์ยังได้เข้ามาแนะนำเรื่องของสูตรผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะอาจารย์จะแนะนำในเรื่องของบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
อาจารย์แนะนำบอกว่าเนี่ยเราควรจะมีบรรจุภัณฑ์ที่ดีเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าและก็แนะนำในเรื่องของ การวางตลาดว่าเราควรจะไปติดต่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆว่าเอ๊ะปรับปรุงสูตรดูนะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้รับความรู้แบบนี้แล้วเราวางแผนยังไงคะที่พี่บาสมองไปในอนาคตว่าจะทำเป็นธุรกิจเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้แบบนี้แล้วได้รับการถ่ายทอดจากทางคลินิก
ค่ะ ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีชาวบ้านที่เขาสนใจเข้ามาหรือว่าเพื่อนบ้าน
ค่ะตอนนี้นะคะคือล่าสุดเนี่ยพี่คุณพ่อคุณแม่เป็นครูนะคะแล้วก็เขาสอนอยู่โรงเรียนมัธยม
ค่ะ
วันที่ 28 เนี่ยค่ะจะไปสาธิตแล้วก็ไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนละอายนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชให้เขาเอาไปรู้สึกว่าจะเอาไปทำโครงงานวิทยาศาสตร์แล้วก็เลยว่าเราเอาความรู้ตรงเนี้ยที่เราได้เรียนมาเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับครูนักเรียนให้เขาได้เอาความรู้ไปเผยแพร่ให้กับพ่อแม่เขาอย่างน้อยก็เป็นการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในบ้านไม่ต้องไปซื้อน้ำมันที่อื่นไม่ต้องนะคะเป็นการลดค่าใช้จ่ายเขาตรงนั้นด้วยอันนี้คือสิ่งที่ทำอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากความสนใจครั้งแรกเพียงต้องการทำสครับผิวทำให้ข้าราชการเกษียณอย่างอาจารย์จีรวรรณจันทวิโรจน์ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์หลายชนิดจากน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ทั้งครีมสครับผิวครีมนวดหน้าลิปปาล์มสร้างเป็นตราสินค้าของตนเองจำหน่ายในชุมชนและส่งขายที่กรุงเทพ
คือความตั้งใจแรกที่เราเข้ามารับการถ่ายทอดเทคนิค เราตั้งใจจะทำผลิตภัณฑ์อะไรเป็นพิเศษค่ะ
เดิมทีเดียวก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะแต่ว่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งก็คือสครับ
ค่ะ
ก็คือครีมขัดผิวนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้อยากได้ครีมขัดผิวฮะตัวนี้นะคะเสร็จแล้วให้บังเอิญว่าก่อนที่จะได้มาเป็นตัวนี้เนี่ยค่ะเราจะต้องผ่านการทำขั้นตอนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อนเราถึงจะได้มันมาก็ในที่สุดก็เลยออกมาเป็นเซตที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งจะเป็น ค่ะ จริงๆ แล้วความตั้งใจของอาจารย์รับเข้ามารับการถ่ายทอด ก็คือแค่อยากรับความรู้เพื่อไว้ใช้เองแต่ทำไมออกมาเห็นรูปร่างของผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ไว้ใช้เองเท่านั้นค่ะ
แล้วก็มีแบรนด์ด้วย
น่าจะเป็นเพราะว่ามี พ่อบ้านช่วยดูช่วยทำด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เฉลิมยศนะคะก็จะไปลุ้นอยู่ที่บ้านบ่อยๆว่าให้ทำสิทำตัวนี้สิตัวนี้สิแล้วก็ให้คำแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามตลอด
ค่ะ
แล้วหลังสุดก็บอกว่ามันน่าจะขายได้แล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปใช้ก็บอกว่าดีทุกอย่างก็บอกลุ้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลุ้นอาจารย์ก็ลุ้นก็เลยไปกันใหญ่
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยค่ะ
ค่ะ ก็พอทำออกมาเป็นแบรนด์แบบนี้
ค่ะ
จำหน่ายในตลาด เห็นว่าไม่ได้อยู่แค่ในจังหวัดยะลาไปที่อื่นด้วย
ใช่ค่ะไปที่อื่นด้วย ต่างจังหวัดนี่ก็ส่วนมากก็กรุงเทพนครปฐมแล้วก็มีบางส่วนไปถึงเชียงใหม่โดยเฉพาะสครับค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สครับไปถึงเชียงใหม่ค่ะ
แบบนี้จากเดิมที่ทำเล่นๆ ตอนนี้กลายเป็นธุรกิจ
กลายเป็นธุรกิจไปแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ พอมาเป็นธุรกิจ
ก็สนุกดีนะคะเพราะว่าอยู่บ้านก็พูดถึงว่าก็เป็นข้าราชการเกษียณนะคะเกษียณบำเหน็จบำนาญ
ค่ะ
ก็มีงานว่างให้ทำแล้วก็เป็นงานที่หมายความว่าเราได้รับการอบรมจริงๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทำให้เรามีอาชีพเสริมได้ด้วยค่ะ
โครงการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์และสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากวัสดุที่เกิดจากการผลิตด้วยเทคนิคง่ายๆของคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาทำให้ชุมชนในท้องถิ่นสามารถนำไปผลิตใช้เองได้จริงและทำจำหน่ายสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนของตน
คุณผู้ชมคะและนี่คือเรื่องเล่าความสำเร็จนะคะของการถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว หากผู้ที่เข้ารับการอบรมค่ะ รู้จักนำมาพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ก็สามารถเพิ่มรายได้มากขึ้นด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับความสำเร็จของการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์แบบง่ายนั้นมาจากไอเดียของอาจารย์เฉลิมยศอุทยารัตน์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับผลพวงของความสำเร็จนั้นก็คือทำให้เกิดกลุ่มที่ผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ขึ้นหลายกลุ่มด้วยกันในปัจจุบันนี้ครับ
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
นอกจากจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ให้กับชุมชนแล้วนะครับยังมีการถ่ายทอดให้กับกลุ่มนักศึกษา โดยคาดหวังว่ากลุ่มนักศึกษานี้นะครับจะนำไปต่อยอดเพื่อเป็นอาชีพในอนาคตต่อไป ส่วนฝีมือการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ของนักศึกษากลุ่มนี้นั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ช่วงสายฮิต นักศึกษากลุ่มนี้อยู่ในชมรมผู้ประกอบการใหม่ของมหาวิทยาลัย ซึ่งอาจารย์เฉลิมยศคาดหวังว่าเทคนิคการผลิตผลิตภัณฑ์จากน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์และการสร้างผลิตภัณฑ์จากวัสดุที่เกิดจากการผลิตคือครีมหมักจะทำให้พวกเขานำไปผลิตใช้จริงในชีวิตประจำวัน
สูตรการทำน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ของท่านอาจารย์เฉลิมยศนะคะ สามารถค่ะนำทุกส่วนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกยอดออกมาได้นะคะ อย่างที่อยู่ในมือค่ะก็เป็นครีมที่ได้มาจากการทำน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สามารถมาทำอะไรต่อได้คะน้องฝน
ตัวนี้คือเราจะมาทำตัวครีมสครับอะค่ะ ตัวครีมขัดผิวนะคะเราจะมีส่วนผสมแค่2ตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นก็คือตัวแรกก็คือตัวครีมของที่เราได้จากตัวด้านบนนะคะแล้วก็จะเป็นเกลือสตั๋วค่ะ
ค่ะ ค่ะ เกลือสตุเกลือสตุหมายความว่าอะไรคะ
เกลือก็คือมันเป็นเกลือเม็ดธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็เรามานำมาคั่วค่ะ
ค่ะ
ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือมันจะดูดมันจะนั้นความชื้นนะคะ
ค่ะ ก็คือมาไล่ความชื้นในเกลือออก
มาไล่ความชื้นออกค่ะ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะมาปั่นนะคะ มาปั่นเกลือ
มาปั่นให้ละเอียดมาบดให้ละเอียด
ละเอียดค่ะละเอียดค่ะ
มีส่วนผสมแค่2 อย่างคือครีมแล้วก็เกลือสตุนะคะและอัตราส่วนผสมนะคะที่จะทำออกมาเป็นสครับ
สองตัวอย่างค่ะ ค่ะ คือตัวผสมนะคะ ตัวครีมเนี่ย1 ต่อ 1นะคะ ตัวครีมเราใส่ไปเท่าไหร่ เราใส่เกลือไปเท่านั้นค่ะ
ค่ะ สูตรนี้ได้ลองทำใช้เองหรือยังคะ
ใช้เองแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากใช้แล้ว
ก็ จากที่ใช้นะคะตัว คือ ตัวเกลือนี่จะขัดเซลล์ผิวเก่าออกอะค่ะ จะทำให้ผิวเรารู้สึกว่านุ่มขึ้นชุ่มชื่นขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีส่วนของ ตัวครีมที่เป็นน้ำมันอยู่อะค่ะ มันจะซึมซาบเข้าไปในผิวค่ะ
เรานำไปปั่นก็แค่ปั่นให้ละเอียด
ปั่น ให้ละเอียดค่ะ
แต่ว่ายังไม่จบขั้นตอนเพียงเท่านี้ยังไม่สามารถนำไปขัดผิวได้เพราะว่าเราต้องนำไปนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่ต้องนำไปนึ่งเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราจะฆ่าพวกจุลินทรีย์อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าในตัวครีมที่เราเริ่มหมักอ่ะ มันจะมีตัวจุลินทรีย์อยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะ
นึ่งใช้ความร้อนอยู่ที่
นึ่งนะคะ ในความร้อน ก็คือให้น้ำนี่เดือดเต็มที่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะใช้ปิด แล้วก็ปิดเลยค่ะ
ใช้เวลากี่นาทีคะ
ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ
สำหรับน้องฝนเองทำสครับเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่แตกยอดมาจากน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ทำเป็นด้วยไหมคะ
ทำเป็นด้วยค่ะ อาจารย์จะสอนให้นักศึกษาทุกคนนี่เป็นทุกผลิตภัณฑ์ค่ะ เพราะว่าหลังจากจบศึกษาไปเราอาจจะ ไม่ได้ต่อครูหรือต่อในด้านการศึกษาของเรา เราก็สามารถที่จะนำมาเป็นทำธุรกิจส่วนตัวได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่อยู่ในกระปุกในมือของนุ่นนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะที่ได้มาจากครีมที่ได้มาจากการหมักน้ำมันมะพร้าวนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นครีมสำหรับการนวดหน้า มีส่วนผสมและขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะ
ค่ะส่วนผสมก็จะคล้ายๆกับครีมขัดหน้าเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะเพิ่มตัวนี้นะคะผงถ่านค่ะ ผงถ่านไม้ไผ่ค่ะ
หรือว่าที่เราเรียกกันว่าผงถ่านกำมัน
ค่ะ
แต่ว่าเกลือสตุเนี่ยต้องมีขั้นตอนที่มากกว่า เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับใบหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือนำเกลือที่สตุเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ไปทำให้ละเอียดเล็กกว่าเดิมอะค่ะ
อัตราส่วนผสมค่ะ
ค่ะก็จะใช้ครีมขัดหน้าเป็น2ส่วนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะใช้เกลือที่ปั่นละเอียดแล้วนะคะ เป็นครึ่งของครีมที่ใช้อะค่ะ ถ้าสมมุติว่าครีมใช้ไป2ส่วนเกลือก็ใช้ครึ่งค่ะ
อ๋อใช้อัตราส่วน2 ต่อ 1
ใช่ค่ะ2 ต่อ
ค่ะ
1 ค่ะ
ผงถ่านกำมันใช้เท่าไหร่คะ
ใช้ เป็น1ส่วนต่อ500ค่ะ1ส่วน500ค่ะ
1 ส่วน 500
ก็คือใช้ไปนิดเดียวค่ะ
เราต้องนำผลิตภัณฑ์ที่เราได้หลังจากการปั่นเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไปผ่านการนึ่งเหมือนกันไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเหมือนกับ
ระยะเวลาที่ใช้
15 นาทีค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ในมือนี้นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือช็อกโกแลตเพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์เฉลิมยศค่ะ ได้นำผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์มาเป็นส่วนผสมในการทำส่วนวิธีการทำขั้นตอนการทำจะมีอย่างไรบ้างไปดูกันค่ะทำยังไงบ้างคะน้องมีคะ
มาดูส่วนผสมก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะใช้ผงโอวัลติน แล้วก็ผงโกโก้ น้ำผึ้งรวง
ค่ะ
แล้วก็ที่เด่นๆไฮไลท์ของเราก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ที่เราสกัดเองนะคะ
อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ส่วนโอวัลตินนะคะจะใช้4ส่วนนะคะ
ค่ะ และตามด้วยผงโกโก้2 ส่วน
ค่ะ ค่ะ
ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะน้ำผึ้ง
1.5 ค่ะ1ครึ่ง1ครึ่ง
1.5 สุดท้ายจริงๆไฮไลท์ของเรานี่ต้องบอกว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวที่เราสกัด
นะคะ
เอง
สกัดเองนะคะ
ทำไมต้องใช้น้ำมันมะพร้าว ปกติสูตรของการทำช็อกโกแลตทั่วไป
เราจะใช้เนยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เห็นทั่วๆกันก็คือเราจะใช้เนยใช่ไหมคะแต่นี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้แทนก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช่ไหมคะ
ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ก็ครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งนะคะ หลังจาก3 นาทีผ่านไปค่ะด้วยการคนช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นช็อกโกแลตที่มีหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ สามารถที่จะรับประทานได้เลย หรือว่าอยากจะเพิ่มความสวยงามก็นำไปใส่พิมพ์นะคะ หรือว่าอัดแท่งได้ค่ะ
การถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์และการสร้างผลิตภัณฑ์จากวัสดุที่เกิดจากการผลิตให้กับผู้ที่สนใจจากน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่หลายชนิดแต่อาจารย์เฉลิมยศก็ยังไม่หยุดที่จะคิดเพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาทั้งนี้เพื่อให้ชุมชนในท้องถิ่นได้มีอาชีพสร้างรายได้และลดรายจ่ายในครัวเรือน
คุณผู้ชมครับเมื่อการถ่ายทอดเทคโนโลยีลงสู่ชุมชนและนักศึกษานั้นประสบความสำเร็จได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับความคาดหวังสูงสุดของอาจารย์เฉลิมยศก็คืออยากให้นักศึกษากลุ่มนี้นั้นได้นำเอาความรู้ไปต่อยอดเพื่อเป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงตนเองให้ได้ในอนาคตต่อไปนั่นเองครับ
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรามีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ 18 สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คลินิกเทคโนโลยี สร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคลินิกเครือข่ายที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ คลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชน
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์เฉลิมยศอุทยารัตน์นะครับว่าที่มาของแนวคิดการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์แบบง่ายนั้นมีที่มาอย่างไรและอาจารย์ทำอย่างไรนะครับทำให้โครงการนี้นั้นประสบความสำเร็จติดตามกันได้ในช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิดครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด หลังจากได้รับการติดต่อจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้ศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ทำให้รองศาสตราจารย์เฉลิมยศอุทยารัตน์ทำการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อค้นหาเทคนิคที่เหมาะสมในการผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์
ผมเริ่มศึกษาโดยการศึกษาดูจากข้อมูลเอกสารการวิจัยก่อนว่าที่เขาทำกันใช้วิธีไหนบ้าง แล้วเราก็ลองศึกษาโดยการใช้กระบวนการแช่เย็นนะครับ กระบวนการ centrifuge กระบวนการที่แช่เย็นแล้วก็มา centrifuge ซึ่งปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้เครื่องมือราคาแพง โดยเฉพาะเครื่อง centrifuge หรือเครื่องเหวี่ยงนะฮะราคาถ้าในเชิงธุรกิจประมาณ 2 ล้านบาท ซึ่งอย่างนี้แล้วชาวบ้านไม่สามารถทำได้ ส่วนในกรณีของการแช่เย็นก็เช่นเดียวกัน การแช่เย็นเนี่ยต้องใช้พื้นที่ในตู้เย็นจำนวนมาก ซึ่งชาวบ้านก็ไม่สะดวกในการจะใช้ตู้เย็นในการทำมันมะพร้าว ก็เรามาดูกระบวนการหมัก พอกระบวนการหมักที่ใช้กันเนี่ยเดิมทีเราหมักแล้วเรากรองที่ 24 ชั่วโมง พอมาอยู่ระยะหนึ่ง ผมคิดว่าเอ๊ะคุณภาพของน้ำมัน โดยเฉพาะกรดอิ่มตัวกรดไขมันอิ่มตัวนะครับ ส่วนที่เป็นโมเลกุลปานกลางหรือสั้นเนี่ยถ้าเรา